โซเชียลฮือฮา ชมพู่ โพสต์ข้อความแท็กตรงผู้จัดการพร้อมบอกเดี๋ยวแถลง เรียกได้ว่าอยู่ๆก็มีเรื่องราวมาให้ได้หูผึ่งและตั้งตารอแบบหนักมากเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ล่าสุดคุณแม่ซุปตาอย่าง ชมพู่ ฮาเกต ได้ออกมาหย่อนข้อความชวนปูเสื่อรอกลาง ไอ จี Story โดยงานนี้สาวชมพู่ก็ได้โพสต์ข้อความแท็กตรงถึง หวานเจี๊ยบ โดยชมพู่ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า พักนะคะ แอท วี บี เอฟ เดี๋ยวแถลงเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ถูกไปก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับชาวเน็ตต่างฮือฮาหนักมาก งานนี้จะมีเรื่องราวดราม่าหรือเซอร์ไพรส์อะไรกันแน่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป อารยาอัลเบอร์ตา ฮาเกต เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อเล่นชมพู่เป็นนักแสดงนางแบบและพิธีอดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดปัจจุบันเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องอารยาเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของเจมส์อัลเบิร์ตฮาเกตกับวารีหน่อแก้วซึ่งวารีเป็นผู้ลี้ภัยสงครามอินโดจีนจากประเทศอารยาสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนวิมลทิพย์ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนการมณี ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบดินทร์เดชา ระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตได้รับเกียรตินิยมอันดับสองสาขาวิชาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อปีพศ สองพันห้า อารยาเข้าสู่วงการเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขณะอายุได้ สิบเจ็ด ปีจากการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ปีเดียวกับรุจิราช่วยเกื้อ รำพาภิรมย์ภักดีผู้เขียนบทประจำบริษัทดาราวิดีโอให้มาทดสอบหน้ากล้องและต่อจากได้รับโอกาสแสดงละครกับทางช่องตลอดมาละครเรื่องแรกที่เล่นคือเพลงพรายทางช่องเจ็ดแสดงร่วมกับสวิทเพชรวิเศษสิริ จากนั้นก็มีอารยาเริ่มมีชื่อเสียงจากบทบาทแอนนี่ในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ นอกจากนี้เธอยังได้เล่นละครเวทีเรื่องม่านประเพณีและพากย์เสียงไทยในเรื่องแก๊งสี่ขาข้ามป่ามาป่วนเมืองรวมถึงเป็นพิธีกรบนเวทีการประกวดและงานสำคัญต่างๆกับทางช่องเจ็ดเช่นเจาะโลกมายาและจมูกมดเกียรติกิจเจริญและหัตถยาวงกระจ่างและเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์วาไรตี้เจ็ดกะรัตร่วมกับเมธานีบูรณศิริ หลังจากนั้นเธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง รินรดาในละครเรื่องดาวเปื้อนดินในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เธอเซ็นสัญญากับทางช่องสามโดยมีผลงานที่สร้างชื่อมากที่สุดคือละครเรื่องดอกส้มสีทองในในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อารยาได้เปิดร้านทำผมเซเลบรูมย่านสุขุมวิท ยี่สิบสี่ และร้านตุ๊กตาบลายที่ชื่อ The Doll House Shop at ในสยามพารากอนและในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เธอลงทุนประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท เปิดธุรกิจเต้าหู้ไข่พร้อมทานตราลูกสาวโดยมีเธอเป็น